กาลวิบัติสี่อัศวินมังงะตอนที่ สองร้อยห้า มังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่า By His Strength หรือแปลไทยเลยคือ ด้วยความแข็งแกร่งของเขา ภาพของมังงะในตอนนี้นั้นจะเป็นการเปิดภาพสี ซึ่งเหมาะสมกับการเปิดตัวของแลนสล็อตที่มีสมญานามว่าเทพแห่งสงคราม และจากนั้นก็ตัดมาที่มังงะในตอนล่าสุด เพอร์ซี่ที่กำลังบาดเจ็บอยู่ในตอนนี้เนี่ยก็ได้หันไปหาแลนสล็อต สวัสดี นายมาเพื่อพวกเรางั้นสินะ แล้วจากนั้นแลนสล็อตเนี่ยก็ได้หันไป เพอร์ซี่ ฉันจะเป็นคนจัดการเรื่องพวกนี้เอง แล้วจากนั้นภาพของมังงะก็ได้ตัดไปหาทิซัน ส่วนกเวนที่เห็นเช่นนั้นเองเนี่ยก็ได้พูดเช่นเดียวกัน ถึงเวลาของไอ้บ้าแล้วสินะ แลนสล็อต สิ้นเสียงการเรียกชื่อนั้นมังงะก็ได้เปิดเผยให้เห็นถึงใบหน้าของแลนสล็อตที่สีหน้าและสายตาเขาแลดูไม่ได้ตกใจกับสิ่งที่เขานั้นกำลังเผชิญ แล้วจากนั้นเสียงแลนสล็อตก็ได้พูดออกมา นี่ถ้าเกิดนายจะฟื้นขึ้นมาน่ะอย่างน้อยนายก็น่าจะบอกฉันก่อนสิทำให้เพอร์ซี่ที่ได้ฟังเช่นนั้นเนี่ยก็ได้ตอบกลับ เออขอโทษที จากนั้นแลนก็ได้ตอบ อ่าไม่เป็นไรหรอก เรื่องพวกนี้เดี๋ยวฉันจัดการเอง เพราะฉะนั้นแล้วตัวนายก็แค่นั่งเฉยๆก็พอ เพราะว่าเรื่องที่ตรงนี้นะฉันจะเป็นคนจัดการเอง แล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหากาเลต ไอหมอนั่นเป็นใครนะ แล้วจากนั้นดอนนี่เนี่ยก็ได้หัวเราะ <laughs> ก็แค่ผู้ชายที่แข็งแกร่งที่สุดณที่ตรงนี้ จากนั้นภาพขอบมังง่ายตัดไปหาเหล่าสี่ความชั่วร้าย เสียงไอรอนไซต์ก็ได้พูดออกมา แลนสล็อตแห่งสี่กาลวิบัติ จากนั้นเบลทีฟก็ได้พูดต่อ อัศวินแห่งสงคราม และเพลกายก็ได้พูดต่อ อัศวินที่ฆ่าเพื่อนของเราไปมากมาย แล้วจากนั้นวอร์เดนก็ได้พูดเช่นเดียวกัน เขาคือ God of War เทพแห่งสงคราม จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาแลนสล็อต คือว่าฉันไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เหมือนในตอนนี้พลังความโกลาหลน่ะจะเข้าครอบงำพวกแกทุกคนถูกไหม พร้อมกับที่แลนสล็อตนั้นกำลังเดินตรงเข้าไปหาเหล่าสี่ความชั่วร้าย กเวนที่เห็นเช่นนั้นเนี่ยก็ได้พูดออกมา เดี๋ยวก่อนสิคือนายจะไปลุยคนเดียวเลยงั้นเหรอ เพอร์ซี่เนี่ยก็ได้พูดเช่นเดียวกัน เจ้าพวกนั้นเพียงคนเดียวน่ะก็แข็งแกร่งมากเกินไปแล้วนะทำให้แลนสล็อตที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้หัวเราะ พวกนายในตอนนี้ดูถูกความแข็งแกร่งของตัวนายจนเกินไป ในแง่ของความสามารถของแต่ละคน ฉันคิดว่าในตอนนี้พวกนายนะแข็งแกร่งพอเจ้าพวกนี้ทุกคนนั่นแหละ สิ้นสุดคำพูดนั้นทำให้ในตอนนี้ทั้งสามคนเนี่ยก็ได้งง และจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาวอร์เดน Ultimate High Princess ซึ่งนี่คือพลังเวทที่วอร์เดนได้ใช้ในการโจมตีเพอร์ซิวัล และจากนั้นก็ได้มีน้ำแข็งเนี่ยพุ่งตรงไปหาตัวของแลนสล็อต วินาทีนั้นเองแลนสล็อตเนี่ยก็ได้ชักดาบควางขาวมา และเขาก็ได้ชี้ไปที่น้ำแข็ง และเหมือนน้ำแข็งตรงหน้าของแลนสล็อตเนี่ยจะกระจายตัวออกไปทำให้ตัวของเพอร์ซี่เนี่ยก็ได้งง เขาหยุดคลื่นน้ำแข็งได้งั้นเหรอ แล้วจากนั้นเสียงแลนสล็อตก็ได้พูดต่อ พลังเวทนี่นะมันรุนแรงก็จริง แต่ว่าถึงแบบนั้น ทิซันนายสามารถใช้พลัง Full Counter ในการซ้อนกับพลังเวทบ้านี้ได้ไม่ใช่งั้นเหรอ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าได้บอกฉันว่าพลังเผ่าปีศาจนายกับ Full Counter จะไม่สามารถจัดการเรื่องนี้ได้ สิ้นสุดคำพูดนั้นตัวของเพลการเนี่ยก็ได้กระโดดมา <laughs> คอแลบชาเลียสทำให้กเวนที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ถึงกับตกใจ บ้าเอ้ยไม่มีทางน่านั่นคือพลังเวทที่ถล่มแอนวิฟจนพินาศสิ้นสุดคำพูดของกเวนตัวของแลนสล็อตก็ได้สะบัดดาบความขาวขึ้นเข้ารับการโจมตี กลิ้ง ทำให้ตัวของกเวนกับเพอร์ซี่ที่เห็นตัวของแลนสามารถรับได้เนี่ยก็ถึงกับงงใหญ่ ได้ไงกัน แล้วจากนั้นแลนสล็อตก็ได้พูดออกมา การออกแรงให้มากพอในการรับการโจมตีถ้าเกิดอีกฝ่ายส่งแรงมาเท่าไหร่ก็แค่ส่งแรงกลับไปในปริมาณเท่ากัน สิ่งนี้คือสมการที่เรียบง่าย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแรงเท่ากันได้มีการกระทบกันทุกอย่างจะกลายเป็นศูนย์ และพื้นที่แอนวิฟจะไม่โดนทำลาย เพอร์ซี่ด้วยความสามารถของ Light Spirit นาย นายสามารถทวีความแรงได้แล้วถูกไหม ดังนั้นแล้วนายอย่าบอกว่าสิ่งนี้นายจะไม่สามารถจัดการมันได้ แล้วจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาไอรอนไซเลโอติงเฮโรฟัน และนี่คือพลังเวททำให้ตัวของ Light Spirit เสียการควบคุม เพอร์ซี่ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มปวดหัว ไม่นะ เราเริ่มจะเสียการควบคุมอีกแล้ว แต่แล้ววินาทีนั้นอยู่ๆเพอร์ซี่เนี่ยกลายเป็นปกติ จากนั้นแลนสล็อตก็ได้พูดออกมา ที่หนักสุดเลยคือพลังเวทบ้าๆนี่ สามารถจัดการกับนายได้เนี่ยนะเพอร์ซิวัลทำให้ตัวของกเวนเนี่ยถึงกับตาโต บ้านะนั่นมันคาถาต้องห้ามไม่ใช่เหรอ สิ้นคำพูดนั้นแลนสล็อตก็ได้ตอบกลับ นี่กเวนเรื่องของพลังเวทเธอนะไม่เป็นสองรองใคร เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเธอโฟกัสดีๆ แล้วก็ไกแค่พลังเวทแค่นี้ตัวเธอนะสามารถจัดการคว่ำบาตรไอรอนไซได้อยู่แล้ว อย่าบอกนะว่าเธอไม่สามารถทำได้ แล้วมาสิ้นคำพูดนั้นตัวของเบลทีฟเนี่ยก็เดินมา เพื่ออาณาจักรชั่วนิรันดร์ อาณาจักรชั่วนิรันดร์ที่จะไม่มีวันล่มสลาย แลนสล็อตที่ได้เห็นก็ได้พูดออกมา เพราะฉะนั้นแล้วหมอนี่คงจะเป็นอัศวินคนสุดท้ายในความชั่วร้าย เบลอะไรสักอย่าง เบลทีฟเหรอ แล้วจากนั้นเบลทีฟก็ได้พูดออกมา <laughs> ลองดู แล้วเจ้าอาจจะรู้ด้วยตัวเอง แล้วจากนั้นเสียงกเวนก็ได้พูดออกมา พลังเวทของหมอนั่นเลยคือการผ่าแบ่ง เพราะฉะนั้นแล้วสามารถแบ่งได้ทุกอย่างแม้กระทั่งพื้นที่ที่ว่างเปล่า สิ้นคำพูดนั้นตัวของเบลทีก็ไม่รอช้า เขาได้ใช้พลังโจมตีที่เคยโจมตีทิซัน Execution of Justice และก็ได้เกิดขึ้นดาบรอบตัวของตัวเบลทีฟ จากนั้นเสียงของเบลทีฟก็ได้พูดออกมา แกทำลายสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อันเป็นนิรันดร์ของเรา นั่นทำให้เกิดความเจ็บปวดความโศกเศร้าทั้งมวล ข้า จะไม่ปล่อยให้แกได้มีชีวิตยืนอยู่ต่อ และจากนั้นรอบตัวแลนสล็อตก็ได้เกิดขึ้นโจมตีมหาศาล ทุกคนในตอนนี้เนี่ยก็ได้เป็นห่วง แลนสล็อตแต่เมื่อสิ้นเสียงตะโกนนั้นตัวของแลนสล็อตเนี่ยก็เริ่มขยับมือ
แลนสล็อต
ความเจ็บปวดนะมีอยู่จริง เพราะฉะนั้นแล้วผู้คนถึงได้กัดฟันในการยืนหยัดเพื่อสู้กับมัน ความโศกเศร้าเองก็มีอยู่จริงเช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วพวกเราจึงได้จับมือกัน และก้าวข้ามผ่านความโศกเศร้านั้น จะว่าไปแล้วพลังเวทของแก มันทำงานลักษณะนี้ถูกไหม สิ้นคำพูดนั้นรอยฟันดาบของเบลทีฟเนี่ยก็ได้ถูกปัดออกทำให้ตัวของแอนเนี่ยถึงกับงง บ้านะเป็นไปได้ยังไง และจากนั้นนาซินก็ได้พูดต่อ รอยฟันของเบลทีฟผูกปัดป้องได้เหรอ แล้วจากนั้นเพอร์ซี่ก็ได้พูดต่อ มันยังคงอยู่รอบตัวแลนสล็อตนะ แล้วจากนั้นเสียงกเวนก็ได้พูดออกมา ไม่สิ เป็นเหมือนกับการโจมตีของเหล่าสี่ความชั่วร้ายตัวอื่น การโจมตีนั้นถูกผลักและถูกโยนออกไป เป็นลักษณะคล้ายกับเกลียวแม่น้ำที่กำลังหมุนนะจุดปลายดาบของแลนสล็อต แล้วจากนั้นเสียงแลนสล็อตก็ได้พูดออกมา พวกแกอย่าได้เสอะ วิ่งเข้ามาหาฉันเด็ดขาด แล้วจากนั้นแลนสล็อตก็ได้เข้าโจมตีสี่ความชั่วร้าย The Moon of Eighteen จันทราสิบแปด ทำให้ในตอนนี้ทุกคนที่เห็นการโจมตีเนี่ยถืองง หา เพราะเพียงการโจมตีครั้งเดียวของแลนสล็อตทั้งสี่ความชั่วร้ายตอนนี้เนี่ยถึงกับโดนการโจมตีและก็ลอยกลางอากาศ ก่อนที่พวกเขาทั้งสี่คนนั้นจะตกลงสู่พื้น และจากนั้นเสียงแลนสล็อตก็ได้พูดออกมา อย่าได้คิดว่าพวกนายจะโดนจัดการแค่นี้ และแล้วมังงะเรื่องกาลวิบัติสี่อัศวินตอนที่ สองร้อยห้า ก็ได้จบลงไป แม่แลนสล็อตเปิดตัวแบบยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างกันเลยทีเดียวนะฮะ มังงะในตอนนี้เนี่ยทำให้เราเห็นว่าตัวของแลนสล็อตเนี่ยเขาน่าจะเก่งขึ้นมาระดับหนึ่งเนาะ เป็นเหมือนกับพลังอะไรสักอย่างที่แบบแปรเปลี่ยนการโจมตีอยู่ที่ปลายดาบอะไรทำนองนั้นน่ะ ผมคิดว่ามันคือส่วนหนึ่งของพลังเวทดั้งเดิมของเขานั่นแหละ ไอ้พลังเวท Shining Road ดั้งเดิมเขาอะเนาะ และอีกอย่างเลยคือแลนสล็อตเนี่ยก็เหมือนกับตอบคำถามทีละจุดว่าพลังของวอร์เดนเนี่ยตัวของทิสซันเนี่ยสามารถจัดการได้อย่างง่ายดายด้วย Full Counter ส่วนพลังของไอรอนไซต์มันก็คือพลังเวทงอกง่อยที่ไม่ได้เป็นนักเวทด้วยซ้ำอะยังไงกเวนก็สามารถจัดการได้ และพลังของเพลการ์ดตัวของเพอร์ซี่ที่มีพลัง Light Spirit เนี่ยก็สามารถจัดการได้ง่ายเช่นเดียวกันคำถามเลยคือแต่ละคนเนี่ยมีตัวต่อสู้ที่มันเหมาะสมกับแต่ละคนอยู่ถูกไหมแต่ว่าแลนสล็อตมึงจัดการคนเดียวเลยเหรอ ไอ้เหี้ยมึงเปิดตัวโหดเกินไป นี่มึงเก่งแบบเป็น จี เอ็ม แบบโคตรเหนือ จี เอ็ม อ่ะ ภาคก่อนว่าจัดการอ่ะเธอก็ว่าโหดแล้วนะไอ้เหี้ยนี่แม่งโอ้โห ทวีความโหดเข้าไปอีกสมกับฉายา God of War เลยอะเทพแห่งสงครามอ่ะถ้าไงคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะฮะแล้วก็สามารถ donate เป็นกำลังใจให้ผมได้ที่ลิงก์ donate ด้านล่างเลยนะครับผมขึ้นเดือนใหม่แล้วนะฮะเดือนก่อนก็ต้องขอบคุณคน donate ด้วยนะครับผมเดือนก่อนมียอดทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทนะครับผมเดือนนี้ขอตั้งเป้าที่สองร้อยแล้วกันถึงแม้เดือนก่อนจะไม่โดนเป้าแต่เดือนนี้ขอโดนเป้าสองร้อยบาทนะครับผมลิงก์ด้านล่างบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ